สวัสดีครับ ผมนายสุเมธบุญพยุงนะครับ ชื่อเล่นก็ชื่อแม็กนะครับ Product Specialist บริษัท Canon Marketing Thailand นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งค่าฟังก์ชันตัวกล้อง PowerShot G7X Mark III ตัวนี้นะครับ ร่วมกับตัว Remote Bluetooth BRE1 ในการตั้งค่า Bluetooth นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันการตั้งค่าแบบง่ายๆ เพื่อให้ทุกท่านได้ตั้งค่าเป็นและใช้งานกันนะครับสำหรับขั้นตอนในการเชื่อมต่อตัว PowerShot G7X Mark III นะครับ ร่วมกับตัว Remote Bluetooth BRE1 ขั้นตอนแรกเรากดตัวปุ่มฟังก์ชัน Wi-Fi นะครับ ด้านข้างตัวกล้องหนึ่งครั้ง ตัวกล้องจะขึ้นเมนูเกี่ยวกับเรื่องของตัวฟังก์ชันนะครับผม Connection เราก็เลือกตัวฟังก์ชัน Bluetooth พอเลือกเข้าไปเสร็จปุ๊บ เขาจะให้เราเลือกตัว device นะครับ พอเรากดตัวเลือก connection device หนึ่งครั้ง ในการ pairing นะครับ เรากดปุ่มที่ตัว BRE1 นะครับ ตัว W และตัว T พร้อมกัน เพื่อเป็นการ pairing หรือการเชื่อมต่อตัวกล้องร่วมกับตัวรีโมทนะครับ ขึ้นไฟสัญญาณแบบนี้ขึ้นมา เขาก็จะบอกว่า pairing กับตัวเรากดตกลงโอเค พอเรากดตกลงโอเคแล้วนะครับผมสำหรับการเชื่อมต่อก็เรียบร้อยแล้วครับ ในการใช้งานตัวรีโมทบลูทูธตัวนี้จะมี 4 ปุ่มให้เลือกนะครับ ปุ่มแรกคือปุ่มตัวถ่ายภาพ ปุ่มที่ 2 จะเป็น Zoom in Zoom out นะครับสำหรับปุ่มที่ 3 กับปุ่มที่ 4 ถ้าเกิดเราใช้ฟังก์ชันการ Zoom in นะครับ ตัวกล้องก็จะทำการซูมเข้าไปสำหรับ Zoom out ก็กดตัว W นะครับ ตัวกล้องก็จะทำการ wide ออกมา ปุ่มที่ 3 จะเป็นปุ่มเลือกระบบ Auto Focus นะครับ AF Auto Focus นะครับ ตัวปุ่มบนจะเป็นปุ่ม Record ในการถ่ายนะครับ แล้วพบกับคลิปดีๆจาก Canon ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ